สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามากันในนอกสถานที่นะครับ เราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรี สภาพอากาศตอนนี้ของกาญจนบุรี มีเมฆมาก มีฝน ฝนตกทั้งวัน มองไม่เห็นแสงอาทิตย์ ผมเคยคิดว่าผมลาพักผ่อนวันหยุด 6 วันนะครับ เพื่อที่จะมาหาเวลาพักผ่อน หาเวลาจะลงใจ หลีกหนีความวุ่นวายในเมืองหลวงและมาพักผ่อนที่ต่างจังหวัด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ <coughs> คนเราไม่สามารถหนีจากสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ได้ ไม่ว่าจะเอาตัวเองออกไปที่สถานที่ไหนๆ ไม่ว่าจะไปไกลสุดขอบโลกหรือจักรวาลไหนๆ ถ้าข้างในจิตใจอะครับยังไม่ถูกแก้ยังไม่ถูกเติมเต็ม สิ่งที่อยู่ในนี้ ยังไม่ถูกจัดเรียง ปัญหาต่างๆในชีวิต ยังไม่ถูกบรรเทาและแก้ไข คุณก็จะแบกความเครียดความกังวลที่นั่นอะไปอยู่ทุกๆที่ที่คุณไปไม่ว่าจะเป็นภูเขา ทะเล หรือต่างประเทศ ผมเคยคิดว่าการเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาติ ไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยวต่างจังหวัด เราจะหลีกหนีความวุ่นวายได้ แต่มันไม่ใช่ ความวุ่นวายไม่เคยหายไป ความวุ่นวายมันอยู่ติดตัวเราไปตลอด ผมเชื่อแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งโง่ๆริมทะเล ถ้าคุณเคยได้ยินคำนี้นะ คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งโง่ๆริมทะเล เพราะถ้าคุณโง่ คุณจะนั่งที่ไหน คุณก็โง่ได้ คุณสามารถนั่งที่แคลิฟอร์เนีย คุณก็โง่ได้ คุณนั่งที่บ้านคุณอยุธยา คุณก็โง่ได้ คุณนั่งที่ทำงานในกรุงเทพ คุณก็เป็นคนโง่ได้ สถานที่สิ่งรอบข้างไม่เคยเปลี่ยนธรรมชาติของมนุษย์ผู้นั้น เราแบกมันไปทุกที่ เราเอามันไปเป็นภาระในทุกๆที่ เราไม่เคยปล่อยวาง เราเก็บมันเป็นความกังวล เวลาที่เราไปเที่ยว เราคิดถึงความกังวลเรื่องที่ทำงาน เวลาเราอยู่ที่ทำงาน เราอยากไปเที่ยว เวลาเราอยู่กับครอบครัว เรากังวลถึงงานที่ยังไม่เสร็จ เวลากลับไปทำงาน เรากลับมาคิดถึงเรื่องเวลาที่ไม่ค่อยมีให้ครอบครัว นี่คือชีวิต และเราก็หนีจากมันไม่ได้ ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตาม ถ้าคุณอยากกลับไปแก้ให้ดีขึ้นนะ อยากทำให้ชีวิตมันดีขึ้น มนุษย์ทุกคนควรเริ่มจากภายใน อย่าโทษสถานที่ อย่าโทษเสื้อผ้า อย่าโทษ circumstance สิ่งที่คุณเป็นอยู่มันเกิดจากภายใน ปัญหาทุกอย่างเกิดจากภายใน ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมเที่ยว ต่างจังหวัดเที่ยวธรรมชาติไปเที่ยวกับครอบครัวครั้งสุดท้าย และมีความสุขและรู้สึกว่าตัวเองโล่งปล่อยวางเรื่องราวต่างๆได้คือเมื่อไหร่ ถ้าไม่ใช่ตอนเด็ก ความเป็นหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว ความรับผิดชอบในที่ทำงาน ทุกอย่างมันไม่มีวันหายไปแม้กระทั่งคุณจะลาพักร้อนอย่างไรก็ตาม มันจะตามคุณ มันจะเกาะคุณไปทุกที่ คุณไม่ได้ตัดขาดจากอาชีพ คุณแค่ไปพัก และบางครั้งเวลาที่คุณพัก คุณก็ต้องทำงานเหมือนกัน นั่นคือการทำงานนอกสถานที่ โอ้พระเจ้า มนุษย์เราไม่สามารถคลายกังวลเรื่องในจิตใจได้จากการเปลี่ยนสถานที่ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูภาพบรรยากาศ ของจังหวัดกาญจนบุรี